ผมเป็นโรคเกาต์ครับ เป็นโรคเกาต์มา
โรคเกาต์
12 ปีครับ เริ่มแรกจะเป็นที่ข้อเท้าด้านขวาก็จะ
ครับ
พอมันปวดบวมแดงก็มันอักเสบถึงเดินไม่ได้ครับ คือกระทบพื้นไม่ได้เลย มันจะปวดมาก นอนก็ปวด
และ
นั่งก็ปวด ก็ต้องมีไม้เท้าอะครับ
อืม
มันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ แรกๆก็ประมาณ 3-4 วัน
ครับ
คือปวดบวมมากๆ แล้วก็นอกนั้นก็มันจะทุเลาลง แล้วก็กว่าจะเดินได้เป็นปกติก็ประมาณ 2 อาทิตย์
เหตุการณ์นี้เป็นบ่อยไหมครับเมื่อก่อนเนี่ย
ไม่บ่อยครับ แรกๆเมื่อ 12 ปีที่แล้วก็อาจจะปีละครั้ง 2 ปีครั้งอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
พอหลังๆมานี่ก็ ปีละ 2 ครั้ง หลังๆมา 2 ปีหลังนี่ก็คือปีหนึ่ง 3-4 ครั้ง ปีสุดท้ายเนี่ยเดือนหนึ่ง 2 ครั้ง แล้วเพิ่มข้อด้วยครับ เพิ่มทุกข้อ ข้อแล้วมาข้อเข่า
ข้อเท้ามาเป็นข้อเข่าข้อมือ
ข้อมือข้อ ทุกเกือบทุกข้อครับ
โอ้ข้อมือด้วยเหรอข้อศอกด้วย
ใช่ครับ ครับ
โอ
ข้อ้ไหปลาร้าอะไรเป็นหมดแล้วครับ
ไหปลาร้าด้วยเหรอครับ
ครับ 12 ปีก็กินยามาตลอด
แล้วกินยาแล้วเหมือนกันมันก็เป็นมากขึ้นนะครับไม่ได้หายอะไรนี่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือแต่ก่อนเนี้ยผมกินยาเฉพาะเวลาผมเป็น จริงๆหมอก็แนะนำพยายามให้แนะนำให้กินยาต่อเนื่อง
อืม
แต่ผมเนี่ยพอเราหายก็หยุดยากลัวมันจะมีปัญหา เพราะว่าเคยกินแล้วมันเป็นโรคกระเพาะครั้งนึง จริงๆแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่ามันนานๆจะเป็น
อืม
พอหลังๆมาเนี่ยถี่ขึ้นก็มีคนมาแนะนำ อาหารเสริมหลายอย่าง
ครับ
ก็ ใครบอกคือเพื่อนเพื่อนแนะนำมาก็ซื้อมากิน
อืม
ก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ครับใครว่าอะไรดีก็ซื้อครับ ใครบอกอะไรดีตรงไหนก็ซื้อหมดฮะทีวีดาวเทียมที่ขายกันอยู่ตามทีวีครับ ผมก็โทรศัพท์ไปสั่งก็ไม่ได้ผลนะครับ โออาหารเสริมผมกินเยอะมาก ผมว่าหมดกับอาหารเสริมนี้ ผมว่าหลายแสน คือพยายาม ไปโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ
อืม
ไม่ใช่เท่าแต่หมอที่จังหวัดระนอง ผมก็ไป
อืม
ที่กรุงเทพดีๆ ผมก็พยายามไปหา หมอก็พูดคล้ายๆกัน
นะครับแล้วยาที่ให้ล่ะเหมือนกันไหม
ก็ใกล้เคียงครับตัวชื่อยาตัวเดียวกัน
ชื่อยาตัวเดียวกัน
แต่อาจจะสีไม่เหมือนกัน
สุดท้ายมารู้จักกับอุมิได้ไงครับเนี่ย
ก็มีเพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะครับ
ครับ
เขาก็แนะนำมา เพราะว่าพ่อเขากินดี
อืม
แล้วก็ตัวเขาก็กิน แล้วก็ผมก็เชื่อ แต่ไม่ได้เชื่อหมด แต่ก็
อืม
ยังไงก็จะไปลองดู
แล้วหลังจากได้ใช้อุมิแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก่อนหน้านี้ยูริก ค่ายูริกในเลือดนะครับ
ครับ
สูงมากที่สุดก็คือ 11.4
แล้วคนปกติมันเท่าไหร่ครับ
ค่าไม่เกิน 7
ก่อนกินยาหรือหลังกินยาครับ
นี่คือกินยาอยู่แล้วคือเหมือน
ขนาดกินยาคุมแล้ว
ใช่ครับ ก็คือมันเริ่มไปเรื่อยๆครับ8จุดกว่า9จุดกว่า ไม่เคยลดเลยครับ12 ปีนี่มีแต่ขึ้นบันไดขึ้นนะครับ แต่พอ มากินอูมิยูริกก็เหลือ 8.4
มันนานแค่ไหนนะที่ว่าลงมาเหลือ8กว่าๆนะครับ
19 วันครับ
19วัน
ครับทานติดต่อกัน 19 วัน
นะครับ
แล้วผมก็ไปเจาะเลือดเหลือ 8.4 ครับ
อืม
ผมก็ยังไม่ชัวร์กลับมาแล้วน้อง ผมเจาะอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็ 8.4
คุณคิดว่ามันใช่อุมิเหรอที่ช่วยคุณเนี่ยใช่เหรอ
<laughs> ผมก็กินอยู่ตัวเดียวครับ ผมมั่นใจครับ มั่นใจ 100% ครับ ว่าต้องเป็นอูมิ
อืม อืม
เพราะว่า ยาก็ไม่ได้กิน ก็กินแต่อูมิ
อืม
อาหารเสริมตัวอื่นก็ไม่ได้กิน
ครับ
ครับผม
อืมครับ
ก็การกินข้าวการโภชนาอะไรก็เหมือนเดิม ผมอยากแนะนำให้ลองทานดูนะครับอูมิก็เป็นทางเลือกหนึ่งให้ลองทานดู ผมมั่นใจครับว่าอาจจะช่วยคุณได้ ในเรื่องของโรคเกาต์อยู่ที่ท่านลองทานดูนะ